การซื้อล่วงหน้านะครับผลผลิตออกเนี่ยเราก็จะซื้อล่วงหน้าให้ผู้ประกอบการเนี่ยเขามาให้มั่นใจ
ก็รายผู้รวบรวมที่สำคัญนะครับ ที่มาซื้อพี่น้องมา สองสาม ปีแล้วนะครับ ก็มีมาตันเทรดดิ้งกับ เอ็ม ที ฟู้ดแลนด์ครับผม ครับวันนี้ก็ภาพรวมทั้งหมด
รอไหม รอแล้วก็ใจดีด้วยนี่ท่านมาตัวเองเลยนะท่านลงมาดูพี่น้องประชาชนด้วยตัวเองต้องขอบคุณท่านมากนะครับและเบื้องหลังการ คือสิ่งมิวรู้จักชื่อณัฐพรนะครับพาณิชย์จังหวัดเชียงรายคือคนนี้อ่ะเดี๋ยวผมฝากตรงนี้ลึกอีกคนนึงที่ เออ คุณฮะ เวลาเรียกท่านพาณิชย์หน่อย นะเออนี่คือคนที่จะ
ครับนอกจากห้างค้าส่งค้าปลีกนะครับ ก็จะมีผู้
ขยายเตลิดเปิดเปิงไปเรื่อย ทำมาทุกสิ่งทาง ตกลง รู้รู้จักไหม มันไม่ยก เอาเอาที่สบายใจก็ดีแล้วที่ผมไปนะครับนะครับอมก๋อยโมเดลคือการทำสัญญาซื้อขายกันล่วงหน้า นะครับว่าวันนั้นไปซื้อมะเขือเทศบุก เพราะฉะนั้นฝากพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับนะต้องดูแลผล ปากเดอะมอลล์นะครับอันต่อมาครับท็อป นะครับนี่เครือใหญ่ในประเทศจะบอกอยู่ท็อปครับ ยืนหน่อย นะนี่คือ คนที่มานี่ตัวแทนดีนะ ถ้าเธอทำของดีเนี่ยซื้อไม่อั้นบอกให้รู้ทั้งเดอะมอลล์ทั้งท็อปเนี่ย เขาลูกค้าเขาแต่ไม่ไม่ได้ว่าเธอ ของไม่ดีนะดีนะแต่อันนี้เขาเกรดแบบคัด แมงสักตัวก็ไม่มีเนี่ย สองอันเนี่ย นะขายของดีเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าถ้าทำของดี แต่ลุกขึ้นยืน ไม่ดีคนไหนก็ได้เป็นตัวแทน นี่ยังโสดอยู่เลย คนใช่ไหมมีผม นาฬิกาสวยกว่าผมอีกนะอย่างเข็มคงเข็มขัดใส่เครื่องน้ำถุงข้องรองเท้าแว่นเว่นสวยงามหล่อไหมหล่อใครก็อยากได้ใช่ไหมเออเห็นไหมตัวยังหล่อ ก็เหมือนสับปะรดเหมือนกัน
ที่ได้เข้ามาช่วยเหลือเกษตรกรนะครับ ปีนี้คาดว่าราคาประกันจะประกันไว้ที่ หก บาท ใช่ไหมครับท่านท่านรองครับ กลางที่ตลาดต้องการนะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณนิพากร องค์สุวรรณผู้
นะอ้าว ค่ะ อ้าว อ้าวครับ
เป็นกลุ่มสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ บริษัท พี ที จี Energy
คนนู้น เออ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญเป็นบริษัทผู้รวบรวมนะครับผู้ส่งออกนะครับ
กล้องนะครับหนึ่งสองสาม กลางๆยืนเต็มเลยครับนั่นแหละครับ กล้องครับ
อันนั้นอ่านว่าให้ฟรี
ทีมงานหลังกรุณาประสานทางเนี่ยนะฮะ คือร้อยหกสิบห้า
ครับลำดับต่อไปขอเรียน
นะครับ ได้มาขับเคลื่อนนะครับนโยบายมาตรฐานมาตรการบริหารจัดการผลไม้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่งเป็นซีซั่นสามแล้วนะครับแล้วก็หนึ่งในมาตรการก็คือการขับเคลื่อนมาตรการอมก๋อยโมเดลนะครับซึ่งวันนี้นะครับก็เป็นปีที่สามอีกเช่นกันนะครับที่อมก๋อยโมเดลได้มาจัดกิจกรรมเชื่อมโยงระหว่างผู้ผลิตนะครับแล้วก็คือเกษตรกรกับผู้ซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นห้างค้าปลีกค้าส่งนะครับผู้ประกอบผู้ประกอบการผู้แปรรูปผู้ส่งออกนะครับแล้วก็รวมทั้งสถานีบริการน้ำมันนะครับที่มาร่วมกันนะครับในการรับซื้อผลผลิตนะครับจากพี่น้องเกษตรกรซึ่งปีนี้นะครับเราตั้งเป้าหมายเอาไว้ในเบื้องต้นนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ตันนะครับได้มีการจัดทำสัญญานะครับแล้วก็กำหนดราคารับซื้อเอาไว้นะครับเป็นราคาพื้นฐานนะครับถ้าราคาตลาดสูงขึ้นนะครับก็จะรับรับซื้อตามราคาตลาดนะครับซึ่งมูลค่าในวันนี้ที่มาทำการซื้อขายก็รวมแล้วกับประมาณสองร้อยล้านนะครับโดยประมาณนะครับก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างความมั่นใจนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับได้มั่นใจว่าจะสามารถจำหน่ายผลผลิตนะครับของตนเองนะครับที่ดีนะครับให้กับทางผู้ประกอบการได้นะครับแล้วผู้ประกอบการเองนะครับก็มีความมั่นใจนะครับที่จะ ได้ผลผลิตที่ดีนะครับไปจำหน่ายนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในส่วนของสถานีบริการน้ำมันในวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี ที พี ที ที แล้วก็บางจากนะครับวันนี้มารับซื้อนะครับ สับปะรดนะครับจากจังหวัดเชียงรายนะครับไปเป็นของสมนาคุณให้กับผู้เติมน้ำมันที่สถานีบริการน้ำมันทั้งสามรายดังกล่าวนะครับวันนี้ก็รับซื้อทั้งหมดห้าร้อยตันนะครับอันนี้เบื้องต้นนะครับแล้วถ้าเกิดสถานการณ์ราคามีปัญหาวิกฤตนะครับทางผู้ประกอบการสถานีบริการน้ำมันทั้งสามรายนะครับก็พร้อมที่จะเข้ามาช่วยดูแลนะครับพี่น้องเกษตรกรอีกนะครับซึ่งต้องขอบคุณนะครับนอกเหนือจาก สับปะรดแล้วนะครับที่ผ่านมานะครับก็เข้ามาช่วยดูแลพยุงราคาในเรื่องของสินค้าเกษตรมาโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นหอมใหญ่หอมแดงกระเทียม
นะครับสับปะรดนะครับลำไยนะครับและอีกหลายสินค้าและที่ล่าสุดก็คือมะม่วงนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทางสถานีบริการน้ำมัน พี ที นะครับ พี ที โอ อาร์ นะครับแล้วก็บางจากเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เข้ามาช่วยตรงนี้นะครับและนอกจากนี้นะครับ ก็ยังจะมีการนำ ผลผลิตนะครับวันนี้ตั้งเป้าเอาไว้ หนึ่งพัน ตันนะครับรับซื้อไปแปรรูปนะครับเป็นน้ำผลไม้บรรจุขวดนะครับซึ่งจะจำหน่ายผ่าน ห้างท้องถิ่นนะครับซึ่งเป็นเครือข่ายของกรมการค้าภายในนะครับทั่วประเทศนะครับก็เดี๋ยวติดตามได้นะครับว่าน้ำสับปะรดจากพี่น้องเกษตรกรจากจังหวัด เชียงรายนะครับซึ่งผลิตและแปรรูปนะครับโดยโรงงานที่มีคุณภาพนะครับต้องขอบคุณทางบริษัทมารีกรุ๊ปนะครับนะครับที่เข้ามาช่วยนะครับนำผลผลิตนะครับของพี่น้องเกษตรกรไปแปรรูปแล้วก็บรรจุขวดนะครับด้วยระบบที่ทันสมัยนะครับแล้วก็มีการตรวจรับรองจากส่วนราชการนะครับถึงความสะอาดมั่นคงปลอดภัยแน่นอนนะครับในเรื่องนี้นะครับก็ติดตามได้นะครับที่ห้างท้องถิ่นทั่วประเทศนะครับนะครับก็ถือว่าตอนนี้ตั้งเป้าหมายเอาไว้หนึ่งล้านขวดนะครับนะครับก็ต้องขอบพระคุณมากนะครับซึ่งตรงนี้เองนะครับก็ได้ รับความกรุณาเป็นอย่างยิ่งนะครับจากท่านพระอาจารย์พบโชคนะครับนะครับที่วัดห้วยปากกั้งนะครับที่ท่านได้กรุณานะครับเชื่อมโยงแล้วก็ประสานงานแล้วก็เป็นคนริเริ่มในเรื่องนี้ขึ้นมานะครับก็จึงเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะช่วยระบายผลผลิตนะครับของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกสับปะรดในพื้นที่จังหวัดเชียงรายได้เป็นอย่างดีนะครับและสุดท้ายนะครับ ที่เรามาทำอมก๋อยโมเดลกันที่สำคัญที่สุดก็คือวันนี้นะครับที่เรารับซื้อไปทั้งหมดนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตันนะครับซึ่งปรับเพิ่มขึ้นจากปีก่อนนะครับที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ตันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับก็จะมีผู้ประกอบการนะครับที่เข้ามาร่วมรับซื้อต้องขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาร่วมกับกรมการค้าภายในในทุกสินค้าทุกฤดูกาลนะครับต้องขอบคุณทางห้างแมคโครนะครับโลตัสบิ๊กซีเดอะมอลล์ท็อปนะครับนะแล้วก็ทางบริษัทผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นมาตากรุ๊ปนะครับ เอ็ม ที นะครับฟรุตนะครับแล้วก็ห้างสตูดิโอจีบาร์นะครับแล้วก็นานาฟรุตนะครับที่เข้ามาร่วมกับเราโดยตลอดนะครับต้องขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ทางกระทรวงพาณิชย์มั่นใจครับว่าปีนี้นะครับราคาสับปะรดน่าจะถือเป็นอีกหนึ่งปีทองของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกสับปะรดนะครับอย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องนี้ทางกรมการค้าภายในได้มอบหมายให้ทางพาณิชย์จังหวัดนะครับทุกจังหวัดนะครับที่มีผลผลิตทางในเรื่องของสินค้าเกษตรนะครับติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นนโยบายของกระทรวงนะครับโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์เองนะครับท่านได้มอบหมายสั่งการนะครับให้ลงไปดูนะครับในเรื่อง ราคานะครับปริมาณนะครับแล้วก็ปัญหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการกดราคารับซื้อนะครับต้องขอบคุณนะครับวันนี้ ทางจังหวัดเองนะครับมหาดไทยเองได้เข้ามาร่วมไม้ร่วมมือในการที่จะเข้ามาดูแลนะครับไม่ให้มีการฉวยโอกาสนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ฝากเตือนนะครับถึงผู้ประกอบการนะครับถ้าเกิด ไปทำการใดๆนะครับที่เป็นการกดราคาหรือใดๆก็แล้วแต่นะครับนะครับก็ทางกรมการค้าภายในนะครับได้รับนโยบายมาว่าดำเนินการอย่างเฉียบขาดแล้วก็ต้องขอบคุณทางมหาดไทยที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งนะครับนะครับต้องขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็มั่นใจครับว่าปีนี้สับปะรดน่าจะเป็นอีกปีปีหนึ่งปีทองของพี่น้องชาวสับปะรดครับ มีคำถามไหมครับ เอาเอาสับปะรดนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวไปทำสกู๊ป โอเคไหม เออโอเคนะจ๊ะมีคำถามเอาเอาสับปะรดดิมีไหม มีไหม มีไหมจ๊ะไม่มีก็ขอบคุณนะ ขอบคุณมากครับ อ่าจะได้ไปเดี๋ยวผมจะล่อทุเรียนต่อ
ท่านอธิบดีกรมการค้าภายในนะครับท่านนายอำเภอและท่านผู้การนะครับ
อืม ครับอ่าอ่าสืบเรื่องนะครับจากที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ ที่ได้มอบหมายสั่งการให้กรมการค้าภายในนะครับติดตามสถานการณ์นะครับในเรื่องของทุเรียนนะครับในพื้นที่ภาคใต้นะครับซึ่งตอนนี้กำลังออกสู่ตลาดนะครับซึ่งออกมาแล้วนะครับประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ก็จะทยอยออกต่อเนื่องนะครับอตอนนี้นะครับได้มีการติดตามตรวจสอบสถานการณ์นะครับก็มีการรับซื้อนะครับโดยราคาทุเรียนนะครับวันนี้นะครับก็ยังอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบนะครับแล้วก็จากการพูดคุยกับทางผู้ประกอบการนะครับทุเรียนนะครับรับซื้อทุเรียนจากจังหวัดภาคตะวันออกตอนนี้ เริ่มทยอยเข้าไปแล้วครับในช่วงก่อนหน้านั้นนะครับอาจจะมีจำนวนผู้ผู้ขายน้อยลงนะครับแต่ในสัปดาห์หน้านะครับเข้าไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับแล้วก็จะทยอยเพิ่มเติมเข้าไปเรื่อยๆนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับราคาทุเรียนนะครับตอนนี้เนี่ยยังอยู่ที่ เกรดส่งออกนะครับก็ยังอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับก็อยู่ที่คุณภาพนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับแล้วก็ดีกว่าปีที่ผ่านมาด้วยนะครับแล้วก็สำหรับเกรดคละนะครับตอนนี้ก็อยู่ในราคาแปดสิบ เก้าสิบนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับก็ต้องตรงนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับถ้าผู้ประกอบการที่ ได้ เร่งเข้าไประดมเข้าไปช่วยกันรับซื้อนะครับแล้วก็จากการพูดคุยกับผู้ประกอบการรายใหญ่หลายรายก็บอกว่ายินดีที่จะเข้าไปรับซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดมรกตเองซึ่งเป็นตลาด ทุเรียนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับในส่วนของภาคใต้นะครับก็ยืนยันนะครับว่าตอนนี้ผู้ประกอบการรับซื้อทุเรียนนะครับ กว่าห้าสิบลงนะครับนะครับตอนนี้พร้อมที่จะซื้อทันทีนะครับแล้วก็ซื้อไม่อั้นด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับกับทุเรียนนะครับก็เห็นว่าปีนี้นะครับก็จะมั่นใจนะครับว่า ราคาผลไม้ในประเทศเนี่ยครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีทองของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกผลไม้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องนี้เนี่ยทางกระทรวงพาณิชย์เองได้มอบหมายนะครับให้กรมการค้าภายในนะครับติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับถ้าพบเห็นนะครับในเรื่องของการกดราคานะครับเราจะดำเนินการอย่างเฉียบขาดนะครับและอย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องของการที่จะขับเคลื่อนมาตรการนะครับบริหารจัดการผลไม้ปีหกหกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอมก๋อยโมเดลก็ตามนะครับการรับซื้อออกนอกแหล่งผลิตก็ตามการผลักดันการส่งออกนะครับตลอดจนการแปรรูปนะครับต่างๆนะครับเรายังคงขับเคลื่อนเดินหน้าต่ออย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ฝากอย่างอย่างนิดนึงนะครับขอให้พี่น้องเกษตรกรนะครับตัดผลผลผลิตนะครับตัดทุเรียนนะครับที่สุกแก่นะครับแล้วก็พอดีนะครับนะครับจะได้ไม่ถูกกดราคานะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับอย่างไรก็ตามนะครับถ้าพบเห็นนะครับว่ามีการกดราคานะครับแจ้งได้ที่สายด่วนหนึ่งห้าหกเก้านะครับนะตลอดเลยนะครับถ้าพบว่ามีการกดราคานะครับหรือฉวยโอกาสกดราคานะครับนะตรงนี้ก็จะมีโทษจำคุกไม่น้อยไม่เกินเจ็ดปีนะครับแล้วก็ปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับเตือนแล้วนะครับบอกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับกรุณาด้วยนะครับ ช่วยกันรับซื้อนะครับผลผลิตตอนนี้ปีนี้ถือว่า ส่งออกได้ดีนะครับตลาดปลายทางยังไปโลดนะครับก็ฝากด้วยนะครับมาช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับคนไหนไม่น่ารักนะครับไปกดราคาอะไรนะครับเราจะเข้าไปดำเนินการอย่างเฉียบขาดนะครับ
ตลาดใหญ่ๆนี่คือตอนนี้มีประเทศจีน
ตอนนี้ตลาดใหญ่ๆของเรานะครับตลาดทุเรียนที่เป็นหลักของเราเลยคือจีนนะครับตอนนี้จีนแล้วก็ในเรื่องของปัญหาเรื่องของรถเองนะครับเรื่องของเรือเองปีนี้ถือว่าสะดวกมากนะครับจากการที่กระทรวงพาณิชย์เองนะครับได้ประสานกับการท่าเรือกระทรวงคมนาคมนะครับได้ผ่อนปลนนะครับในเรื่องของเรือขนาดที่ใหญ่ขึ้นเข้ามานะครับจากเดิมสามร้อยไม่เกินสามร้อยเมตรตอนนี้ไปไม่เกินสี่ร้อยเมตรซึ่งเป็นขนาดที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับเข้ามาในช่วงก่อนหน้านี้ก็ทำให้มีปริมาณตู้นะครับเข้ามาปริมาณมากขึ้นนะครับแล้วก็มีเรือเข้ามามากขึ้นนะครับและรวมทั้งในเรื่องของ ด่านต่างๆเองนะครับทางกระทรวงพาณิชย์นะครับท่านปลัดกระทรวงเองก็มีการพูดคุยนะครับแล้วก็ แต่งจัดตั้งวอลลุ่มขึ้นมานะครับเพื่อติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับแล้วถ้ามีปัญหาตรงไหนอย่างไรนะครับทูตพาณิชย์นะครับทูตเกษตรก็พร้อมที่จะเข้าไปดูแลนะครับซึ่งตรงนี้เองนะครับก็ถือว่าเป็นการบูรณาการร่วมกันนะครับระหว่างกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรนะครับแล้วก็กรมต่างๆนะครับที่จะดูแลพี่น้องเกษตรกรเพราะฉะนั้นนะครับปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีทองนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับด้วยนะครับว่าถ้าเกิดพบเห็นนะครับผู้ประกอบการรายใดนะครับมีการฉวยโอกาสนะครับก็แจ้งได้ที่สายด่วนหนึ่งห้าหกเก้านะครับนะครับซึ่งตรงนี้เองท่านรองนายกเองก็ได้มอบหมายสั่งการให้ทางพาณิชย์จังหวัดทุกจังหวัดนะครับลงไปสแกนนะครับติดตามตรวจสอบอย่างใกล้ชิดนะครับ มีคำถามไหมครับ
มังคุด
อ่าเดี๋ยวเรียกมังคุดเหรอ อะไรวะ
ไม่ต้องนะมังคุดไม่ต้องทุเรียนอย่างเดียวพอละ
ขอเป็นมังคุดนะครับสำหรับมังคุดนะครับตอนนี้มังคุดภาคใต้เองเนี่ยก็ออกไปแล้วนะครับ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ตลอดฤดูอยู่ที่ประมาณสี่สิบห้าบาทนะครับตอนนี้ราคามังคุดที่ภาคใต้นะครับเกรดส่งออกนะครับออยู่ที่แปดสิบหกถึง เก้าสิบเก้าบาทนะครับก็ถือว่าเป็นปีทองจริงๆนะครับนะก็ถือว่าเป็นปีทองจริงๆนะครับก็ถือว่าต้องบอกเลยนะครับว่าพี่น้องเกษตรกรตอนนี้นะครับดูแลในเรื่องของคุณภาพให้ดีนะครับนะครับปีทองก็ยังจะเป็นปีทองของเรานะครับก็ฝากด้วยนะครับเดี๋ยวจะผมอย่างที่ผมกราบเรียนนะครับว่า ปีนี้สถานการณ์ทุกอย่างเป็นบวกหมดตลาดยังคงไปได้อย่างต่อเนื่องนะครับความต้องการในประเทศปลายทางยังมีอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็สามารถที่จะ ขับเคลื่อนผลักดันส่งออกไปได้อย่างเต็มที่นะครับโดยภายใต้นโยบายของกระทรวงพาณิชย์และก็มาตรการบริหารจัดการผลไม้ปีหกหกนะครับก็มั่นใจนะครับว่ามาตรการผลักดันส่งออกของเรานะครับก็จะเป็นกลไกสำคัญที่จะช่วยนะครับแล้วก็ทูตพาณิชย์ทูตเกษตรนะครับก็พยายามทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับ โอเค ขอบคุณนะครับ
บุฟเฟ่ ไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นฝากนะครับอันนี้ผมกราบเลยนะกราบจริงๆนะพี่น้องเกษตรกรกรุณาดูแลผลผลิตของตัวเองได้ให้ดีนะครับส่วนเจ้าพ่อเจ้าแม่ที่มากดราคาไม่ต้องห่วงเลยท่านนายอำเภอนั่งอยู่นี่ นะไม่เป็นไรนะท่านนายอำเภอ ใครเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ มากดราคาเพื่อกดราคาฟ้องนายอำเภอ ฟ้องนายอำเภอแล้วก็ฟ้องพาณิชย์ด้วย เดี๋ยวถึงผม เดี๋ยวถึงผู้ว่า นะครับ ไม่ต้องกลัว อย่าไปให้เขากดราคา นะครับนะครับแล้ววันนี้ที่ผมบอกวันนี้
ทำไมล่ะ แล้วทำไมรับมาคมๆทำไมล่ะตั้งตั้งใจให้มันบาดบาดผมใช่ไหมล่ะ
บาดมือ บาดมือ
อืมใช่ไหมครับแล้วถ้าเป็นพ่อค้าก็จะ เนี่ยอย่างเงี้ย
ถูกไหม
ถูกไหมเนี่ย
ถูกค่ะ
อ่าเธอถือด้วยสิ
ป้าถอนแม่
มันจะไม่เห็นอาเธอไปยืนข้างหน้า
เห็นอยู่
เออเอาเหยียบเข้ามาเหยียบที่หลังปีหน้ามาต้องลดกว่านี้นะ
จ้ะ จ้ะจ้ะลดละลดละ
เออ
ลดละห้ากิโลละ
เหรอ มันก็สดชื่นดีนะ
มันจะลดแบบ
ดีดีกว่าอันก่อนนี่นี่อัด
อัดหมดเลย
อันนี้อัดแก๊สป่ะอัดแก๊สใช่ไหมเออฉันว่าซ่าซ่า
ใช่ใช่ พอได้ไหมฮะได้นะ ไม่ได้เปลี่ยนสูตรนะฮะแต่
อันนี้อันนี้กินแบบอุ่นเหรอ
ค่อยๆดื่มนะคะ ดื่มท่าที่หล่อที่สุดอะค่ะ หล่อทุกท่าค่ะ